สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นตัวแทนจากสายชั้นป .5 วันนี้พวกเราจะมานำเสนอการทำสบู่จากสับปะรดค่ะ โรงเรียนนิคมสร้างตนเองจังหวัดระยอง 1 ได้ดำเนินโครงการโรงเรียนสุจริต เพื่อฝึกให้นักเรียนมีทักษะกระบวนการคิด มีวินัย ซื่อสัตย์ อยู่อย่างพอเพียง มีจิตสาธารณะ จึงได้ดำเนินกิจกรรม 1 ห้องเรียน 1 ผลิตภัณฑ์ เนื่องจากบริบทชุมชนที่อยู่ใกล้โรงเรียนมีสับปะรดเป็นจำนวนมาก บางครั้งเกษตรกรจำหน่ายไม่ทัน และขายในราคาถูก พวกเราสายชั้นป .5 จึงคิดหาวิธีแปรรูปสับปะรด เนื่องด้วยตอนนี้สถานการณ์โควิด -19 ยังแพร่ระบาดอยู่
พวกเราจึงคิดนำสับปะรดมาทำเป็นสบู่ล้างมือ โดยมีทั้งแบบก้อนและสบู่เหลว เพื่อความสะดวกในการเลือกใช้ ให้พี่ๆ เพื่อนๆ น้องๆ มีสบู่ล้างมืออย่างเพียงพอ
ต่อไปเรามาดูวิธีทำสบู่สับปะรดกันครับ วัสดุมีดังนี้ 1. หม้อสำหรับต้มสบู่ 2. ไม้พาย 3. แม่พิมพ์สบู่ 4. เตาแก๊ส ส่วนผสมมีดังนี้ 1. กลีเซอรีนก้อน 1 กิโลกรัม 2. น้ำหอม 1/2 ออนซ์ 3. น้ำสับปะรด 1 ขีด ขั้นตอนการทำมีดังนี้ 1. หั่นกลีเซอรีนก้อนเป็นชิ้นเล็กๆ นำใส่หม้อ 2. ใช้ไฟอ่อนคนให้ละลาย 3. ยกลงจากเตาเทน้ำสับปะรด คนให้เข้ากัน 4. ผสมน้ำหอม คนให้เข้ากัน แล้วเทใส่แม่พิมพ์สบู่ ข้อ 5 รอให้สบู่จับตัวแข็งเป็นก้อนแล้วนำไปใช้ได้
ต่อไปมาดูวิธีการทำสบู่เหลวกันนะครับ อุปกรณ์ของเรา 1. หม้อต้ม 2. ไม้พาย ส่วนผสมมี 1. N8000 1 กิโลกรัม 2. ผงข้น 1 ขีด 3. หัวน้ำหอม 1 ออนซ์ 4. สี 1 ซอง 5. น้ำสะอาด 4 ลิตร 6. กันเสีย 1/2 ออนซ์ 7. ผงสับปะรด 1 ขีด วิธีทำ นำส่วนผสม N8000 และหัวน้ำหอมกวนรวมกัน 2. ใส่น้ำสะอาด แล้วกวนรวมกัน 3. ใส่สี และกันเสีย กวนให้เข้ากัน 4. ปรับความข้นด้วยผงข้นและผงสับปะรด คนจนฟองยุบแล้วนำไปใช้ได้
และทั้งหมดนี้ก็เป็นการทำสบู่ก้อนและสบู่เหลวจากสับปะรดของสายชั้นป.5 ค่ะ พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ